ข้าวเหนียวหลามใบยี่แรดสูตรเด็ด และก็ใส่ไส้มะพร้าวอ่อน แลให้จบคลิปนะครับ หลังจากนี้บังจะพาไปแลวิธีการทำเหนียวหลาม ตั้งแต่แรกจนว่าพาเข้าปากเลย ไปแลกัน ไม้ไผ่ที่ว่าเราเลือกใช้ทำเหนียวหลามนี่เนาะ เรียกว่าไม้ไผ่โป๊ะนะครับ ไม้ไผ่โป๊ะข้อดีก็คือว่า เปลือกมันจะบางเนาะ เปลือกจะบาง เวลาเราผ่ากินนั้นมันจะง่าย ซึ่งบางที่ก็ใช้ไม้ไผ่ชนิดอื่นนะครับ แต่สำหรับบ้านผม ที่สตูลบ้านผมนั้นจะใช้ไม้ไผ่โป๊ะนะครับ ทำข้าวเหนียวหลาม เอาเคล็ดลับการเลือกเหนียว หรือว่าการผสมเหนียวตอนที่ว่าเราจะเอามาใส่ในบอกเนี่ย ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวบังจะสอนวิธีนี้ เราจะใช้สองเหนียวมาผสมเข้าด้วยกัน ก็คือจะใช้เหนียวดำนะครับ แล้วก็ข้าวเหนียวขาว สีขาว คือสองเหนียวนี้จะมีรสชาติที่โดดเด่น ก็คือมีความอร่อย มีความกลมกล่อมหอม เมื่อโดนน้ำเท รับรองว่าอร่อยมากเลย เอา เราจะผสมเข้าด้วยกันเนาะ จะผสมเข้าด้วยกันแล้วเราก็มากรอกใส่ในกระบอกไม้ไผ่ มันจะทำให้ข้าวเหนียวหลามที่ออกมานั้นมีความละมุนนะครับ มีความละมุนมาก ลองมาแลเนาะว่าขั้นตอนต่อไป เราจะใส่ใบยี่แรดเนี่ย นี่ใบยี่แรดที่ผมบอกเดี๋ยวนี้ว่าเป็นพันพรือ เอา ใช้ประโยชน์ได้มากเลย ทำห่อข้าวห่อก็ได้ แต่ว่าสำหรับวันนี้บังก็จะเอาใบยี่แรดนี้มายัดในบอกไม้ไผ่ เพื่อทำข้าวเหนียวหลามนะครับ เอา มาแลเนาะ ยัดกันพันพรือ ง่ายๆ นะครับ เราตัดหัวตัดท้ายให้ดีเนาะ วัดให้ดีกับขนาดของไม้ไผ่ อย่าให้ยาวเกินไป สั้นเกินไปนะครับ หลังจากนั้นก็คือม้วน ม้วน มันไม่แตกนะครับ ม้วน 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 แยงเข้าไป แบบนี้เนาะ แล แล อย่ากระพริบตา แล แล นั่น นี่บังปล่อยสูตรหมดเลยวันนี้นะครับ ไม่เก็บไว้ เผื่อใครจะเอาไปประกอบอาชีพ ปุ๊บ ปุ๊บ เรียบร้อย ถอกตะขีด เรียบร้อยนะครับ เคล็ดลับใดถึงบังต้องใช้ใบยี่แรด หนึ่งง่าย สองสะดวก หาง่ายตามป่าตามเขา แล้วก็เวลาเราจะกินนั้น ภาษาบ้านบังเรียกว่าถกนะครับ <laughs> หรือว่าดึงออกมา นี่ดึงมานี่แหละ นี่เราก็จะมีเหนียวหลามแล้ว พอเราขี้คร้าน หรือว่ากินไม่หมด ยัดลงหลบได้ แต่ถ้าเป็นใบกล้วยนั่นเนาะ เราดึงออกไม่ได้ หมดสิทธิ์เลยนะครับ นี่คือเคล็ดลับ เพราะว่าใบกล้วยนี่เราต้องผ่าบอกแล้วก็เช็คบอกก็คือจบนะครับ ทำให้ข้าวเหนียวหลามนี่มันจะไม่คงความสดมากๆ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ใบยี่แรดเนี่ย มันจะคงความสดเอาไว้ ขั้นตอนต่อไปบังจะมาใส่ข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียวนี้นั่น ก่อนที่ว่าเราจะใส่ในบอกเนี่ย เราต้องล้างผ่านน้ำก่อนสักนิดเนาะ ล้างให้มันสะอาด เพื่อจะให้ข้าวเหนียวเนี่ยแตกเม็ดนะครับ พอเวลาเราไปขึ้นไฟเนี่ย มันจะเข้ากับน้ำเท แล้วก็มันจะสุก มันจะมีความละมุน แล้วก็มันจะไม่ดิบเนาะ เอา กรอกใส่เข้าไปแบบนี้ ใส่ไป ใส่ไป เราแลด้วย ใส่ไปแล้วสักมากไหน อ้าว เนี่ย บังจะใส่ก็ประมาณเนี้ย นี่แหละทุกคนเนาะ แลนะครับ แลในกล้อง เอาแลเลยนะครับ มันก็จะประมาณนี้ เราใส่ที่นั่น หลังจากนี้เราจะใส่น้ำเทะนะครับ ไปแลกันเนาะ ว่าพันพรือ เอา ขั้นตอนต่อไปก็คือการใส่น้ำเทะ น้ำเทะหรือว่าน้ำกะทิลงไป แต่ว่าไม้เนี่ยเราจะต้องจิ้มเข้าไปด้วย เพื่อจะให้น้ำเทะลงไปถึงก้นบอกไม้ไผ่นะครับ ไม่งั้นข้าวเหนียวเราจะไม่สุกนะครับ กว่าจะได้กินสักบอกสักบอก บอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ทุกอย่างขั้นตอนทั้งหมด เริ่มต้นตั้งแต่หาบอกไม้ไผ่ พิถีพิถันหมดเลย แต่ว่าคุณค่าของมันน่ะ เมื่อเราได้รับประทานแล้วเนี่ย ความอร่อย ถือว่าคุ้มกับความเหน็ดเหนื่อยนะครับ ลองทำเลยนะครับ ลองทำเลย เราแช่เหนียวหลามใช้ประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ กว่าที่เหนียวของเราจะสุก ต้องพลิกกันเรื่อยๆ เลยนะครับ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ต้องทน เพราะว่ามันต้องสู้กับความร้อนของไฟ ร้อนมากนะครับ ถ้าไม่พลิกก็คือข้าวเหนียวของเรามันจะไหม้ มันจะสุกไม่เท่ากัน ข้าวเหนียวของเราจะไหม้แน่นอนครับ ถ้าไม่พลิก ฉะนั้นต้องพลิก พลิกให้ถูกท่าเลย ให้ถูกท่าถูกไฟ เอ้า ได้แล้ว ไป เราไปแลกันเนาะ สูตรนี้แหละ สูตรเด็ด ใบยี่เร็ด ไปชมกันว่ามันจะอร่อยขนาดไหน ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนปล่อยของเลยครับ <laughs> เอามาเลยเนาะ นี่ความง่ายของเหนียวหลามใบยี่เร็ดก็คือเวลาเราจะกินนั้น ไม่ต้องผ่าบอก ก็คือชักออกมา เอามาเลยเนาะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อุ๊บ ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว นี่ไงคือความง่าย โอ้ย ร้อน <laughs> ชักออกมาเรื่อยๆ โอ้ นี่นะครับ ง่ายมากเลย อัลลอฮ์ เนี่ย มันก็จะเป็นพันนี้เนาะ นั่นไง ข้างใน นี่ครับ เยิ้มๆ เลย นี่แหละครับ ข้าวเหนียวหลาม
ยวบๆ